อย่าสั่นที่สั่นมันก็ความเลย
เบิ่งมือเขาก็จับให้พร้อมได้เดี๋ยวนี้
เอ้ยอย่าสั่นโดนๆแดดๆที่ล่ะ
I come from Italy
อิตาลีเออ
พ่อบ่เนาะหลักฐานนั่น
นักกีฬา นักลูกครึ่งนักกีฬาโอลิมปิก เครื่อง
ลงไปหาหลักฐานแม่นบ่
เครื่องอันผมมาแข่งกีฬาโอลิมปิกครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศฝรั่งเศส
โอ้ย
เอาไฟฟ้าซะเนาะ
บอกบอกภาษาอิตาลีบ่ได้เด้ส่วนมากมาอาศัยอยู่ประเทศไทย
ไม่ไม่เป็นไรมอยเป็นไร
ไม่เป็นไรพอ
ตำรวจเพิ่นมา
อ่า บ่ได้อิตาลีเอาบ่ได้เลย
เพิ่นมาหาหลักฐาน
อิตาเลีย
พอดีผู้ต้องหาโยนหลักฐานลงไว้ในน้ำนะ แต่ว่าพายเรือ
เอามันบ่ใช่ปัญหาดอก
พายเรือก็บ่เห็นเดะต้องลงเดะ <laughs> ต้องลงงมเดะจั่งสิเห็น
คือคือเห็ดเป็ด
แข่งโอลิมปิก
คือเห็ดเป็ด
โอ้ย
จับจับเวลา
เอานี่มันจับบีอยู่แล้วนี่ว่าต้องห่วง
เอาคือเห็ดเป็ด
มันคืออหย่างจังสั้นเอา
เออพายคือพายคือเรือกระทะของประเทศอ่าเวียดนามน่ะ
พี่ของพี่หมอนทำไมวิวสวยจัง
ไปแล้วมันไปแล้ว
หืมทำไมวิวสวยอ่ะ อ๋อแนวต่างเนาะ
เอาละมันสิเอาคืนก็ได้
หมุนได้บ่เออใช่เป็นดีใช่เป็น
เป็นหยัง เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจใช่เป็น
มันเอียงนั่นน่ะพี่เพียวเรือเอียงนั่นน่ะรู้ตัวไหม
เอาเรื่องแต่งเนาะเรื่องแต่ง
เรือแตง
ประเภทหนึ่งปีตายจากอิตาลี
เออ
หลักฐานมันอยู่ทางใต้มันอยู่ในขี้ตมพุ่นพายเรือหามันสิเห็นบ่
โอ้ยบ่ไปใจดอก
เอาเอา
ผมไม่ได้
โอ๊ย
เจ้าเอา เจ้าเอามาใส่แอลได้เดี๋ยวนี้
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
เออเออเออไปอยู่ไปอยู่
โอ๊ยเออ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 
เออ อันนี้เร็วกว่า อันนี้เร็วกว่า
ประเภทหนึ่งฝีพาย
โอ้อันนี้สองสองพายเนาะ
เขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
ใจเสร็จ
นี่เสร็จ
สิเข้าเส้นเส้นเส้นเอ็นหรือเส้นหลัง
เอ็นเขาเปียก
<laughs> สิสิเข้าเส้นแล้วสิได้นวดแล้ว <laughs> ลอยแล้ว
โอ้ยกินหอดใส่ใจข้าวหมอนหนวดเด้
เข้าเส้นเอ็น
อ้าว
เหรียญทอง
เข้าเส้นเอ็นแล้ว
เหรียญทองมอบเหรียญอะไรครับเรียกเหรียญทองโอลิมปิก
ปลา เอาดากเขาพร้อม
เหรียญทองโอลิมปิกไม่ได้
ซานาเลตเอาเรียนทองไป
เอาที่ขึ้นได้
จะขึ้นจังไหนบ้าง
มอยไหม
แม่
จะขึ้นจังไหนบ้าง
แม่หน่อย
เอาดากไปใส่พุ่นก่อน
แม่หน่อยความแม่หน่อยความต้อนขึ้น
พายเรือมาเนียมอยไม้บอก
แต่ตอนตอนตอน ตอนลงเรือผมรอดเหรอเนี่ย
หือ
ตอนลงบ่ความ
โอ้ยขันเฮาบ่จับไปตัวกระตกคือกันล่ะ
ภาษาขี่เรือลงเรือนี่ขี่เป็นแต่น้อยๆตั้งแต่น้อยนี่ฝึกขี่เรือมาตั้งแต่น้อย
อืม
ขี่อยู่ในหิมาเหรอ
อยู่ตั้งแต่สมัยอิตาลี
พายตากแดดมอยไม้
ไม่มอย โกนออกหมดแล้ว
เดี๋ยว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 
เดียวเดียวเดียว
มันสิคืนจังไดระบาด
เอาดีดี
คอมันแตกด้วยพอเอ้ย
อ่า
เดียวสีตกน้ำ
ช็อตเด็ดครับ เตรียมชมช็อตเด็ดได้เลยครับ
ระวังให้ดีเดียวสีตกน้ำนะ
ขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยผูกเสียก
เตรียมชมช็อตเด็ด เตรียมชมช็อตเด็ดครับ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กะสิไล่ตอนนี้ละ
เดี๋ยว
นี่แหละมันจะคว่ำตอนนี้แหละ
สิไล่ตอน
นี่ละ
แล้วไม่มีใครอยากช่วยด้วยนะ
นี่แหละ
มิแต่ถามเขาหัว
เขาจะเขาถามเรื่อง
เมื่อทุกคน
มิแต่ถาม
ช็อตเด็ด
เมื่อทุกคนถาแซง
เขาถามเรื่องช็อตเด็ดไง
เฮ็ดจังไดสิรอดเดี๋ยวแก้
เอ็ด
แต่ไม่
แก้สมการก่อน
ถ้ามีคนช่วยนี่ไม่ไม่ลวกนะ
มันคือถลายไปแต่สั่น
ทุกคนอยาก
แมนถ้ามีคนซอยนี่บ่มีหลวง
เออ ทุกคนอยากให้อยากชมช็อตเด็ดไง
ว่า นี่แต่คนว่าเอาช็อตนี่
เออ
อุ้ย
เอาช็อตนี้เลย
ไม่ต้องยืนก่อน
แม้กระทั่งหมอนอิง
ยืน
ต้องยืนให้มันได้สูงก่อน
ไม่ไม่ต้องจับเดี๋ยวเขาจะว่าโกง
เอา เอา เอา
ปล่อยเลยเขาจะว่าโกง
ปล่อยเลย
เอาไม่ไม่จับไม่ให้เรือมันออกไปเฉยๆมันจะได้ไม่อันนี้
อ่า
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกแรงเลยนะ
ใจบดีเหรอ
เออเออเออ
ไม่ได้ออกแรงเลย
โอ้ยต้นมะขามจะหล่นใส่
พายพายเรือนาทีหนึ่งแต่ว่า
เปล่าเนี่ย
ขึ้นจากเรือครึ่งชั่วโมง
ขึ้นเรือบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวๆๆ
ปราบเซียน
โอ้ เนี่ยหนูกลัวเรือมันหายไปเนี่ย
ใส่ข่อยเด้ออัดกุ๊กบักขาม
กอกน้ำหรือกกขาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรือปราบเซียน โอ้เพอจิผูกไว้ก่อน
เอ้าเขาก็ต้องสลัดนะแม่
เออ
สลาตี
พายเรือพายเรือบ่โดนไดไปกลับนั่นแค่สองนาที
อันตอนฝึกนั่นฝึกแต่พายเรือครับบ่ได้ฝึกลงเรือ
อ๋อบ่ได้ฝึกตอนขึ้นตอนลง <laughs> ตอนขึ้นตอนลงมีคนจับให้
ครับ
เอาเอา
โอ้ย โอ้ย
ผู้ใดพลาดช็อตนี้ก็พลาดละ
เย้เฮ้ยไม่ได้แอมหรอก
โอ้ย
ลอยลอยเข้าเส้นแล้ว
บ่ได้ บ่ได้หลักฐานดอกแนวนี้บ่ตก
เอาดากขึ้นก้อนเตะ
อาศัยดากไงเนาะ
บ่ตกน้ำบ่ได้หลักฐานดอก
บ้านนี่ดากไงเด้
เอาเอาเส้นขึ้นก่อน
เอาดากขึ้นก่อน
บ่ได้หัวสับปฏิหัวตอน้
โอ ย
เออ
ตกน้ำ
หันใจว่าอิ่มเก็บตาย
ถ้าช็อตเด็ดบ่ได้ช็อตเด็ดซ้ำลุ้นจนว่า
รุ่นตอนตกน้ำนะ
ลุ้น
ผู้ถาเส้นกับถาเส้น
ลุ้นกว่าคนอยู่ในเรืออีกคนหนึ่ง
โอ้
มวนตอนที่ขึ้นเรือนี่ได้เพราะว่ารุ่นในตกนะ
มีแต่คนรักทั้งนั้นเลยอ่ะ
บรรยากาศยามค่ำๆ
นะ
ห้าโมงแลงครับ
มาเป่าไดหุงยิงอีกแล้ว
แดด อุปกรณ์
ปากสั่นได้บ่
ทำ อุปกรณ์สร้างอุ๋งอิ๋ง
มันแห้งขนาดนั้นเลยน้ำลายน้ำลายของอาเบิร์ด
อะไร
มแมน
หัวอย่าง
เสียงหัว
เอาจับไป
มันอาปากแล้วก็เอาอะไรขึ้นเก่า
เฮ็ดจังไหนอ่ะ
โอ๊ยปวดหลังเลยอาปากสั่นเลยเลย
อันนี้มันจัดตรงได้เลยอ่ะ
ประหยัดเวลาได้หลายเติบได้นี่ถ้าแม่นเอาไปใส่นี่
เท่เลยมึงยางเท่เลยแบบก็ต้องจัดทรงยาก
เนื้อแข็งเบิด
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เจล
เนื้อแข็งเบิด
มันเป่าปาก
เหงือกแข็งเบิด
เพิ่นเอาไว้เป่าหยังหูบ่
ไปอ่ะ
ขี้ฝุ่น
เป่าขี้ฝุ่นให้มันออก
โอ้ยตายแล้วบ้านหลังมันก็ต้องซื้อดอกได้ป่ะผมเอานี่ละยื่น
แห้งเร็วแห้งเนาะ
แม่ครับยื่นหน้ากระจกช่าง
มันห่อนบ่
บัวครับ
โอ้ดีกว่าใดเนาะ
ลมเย็น ประวันสีร้องหมดแล้ว
มันดูดได้พร้อมเด้นั่นบ่
บ่
มันเป็นทั้งดูดทั้งเป่าในเครื่อง
ได้เป่าได้อย่างเดียวเด้นั่น
เอ้า
เดียว
จังสิเป่าผมอยู่ดีๆ มันดูดลงไปล่ะ
อ๋อก็ปรับตัวมันจั่งสิดูดบ่แม่นว่าเป่าอยู่ดีๆมันสิดูด
บ่
มันก็มีตัวปรับของมัน
คันดูดยังไง
ถอยหลังบ่
ปล่อยเปรี้ยวไว้กับปาวันนี่ก็สิได้อยู่ดอกเรียงหนึ่งสตอรี่
คันเป้านี่จังสิ
เป่า
คันดูดได้จังสิ
ไม่หันถอยหลัง
อะ
ตามเป่าต้องเดินหน้า
โอ้ยเหงื่อแข็งเว้ย
สรุปแล้วตำรวจหาหลักฐานบ่พ้อครับ หาหลักฐานบ่พ้อเนื่องจากบ่ลงบ่ได้จมน้ำบ่ได้ตกน้ำเลยบ่ได้หลักฐานซ้ำขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด
สองปวดหลังไปเลย
Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากโฆษณาครับ
เด็กปวด หน้า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มาจากอิตาลี.